สวีดัสสวัสดีจ้า เจ๊แววพาแซ่บมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสบายดีพี่น้องป้องปายด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาพี่น้องผู้น่าฮักตับปุตตะปีสุผู้สุขุนเด้อจะแบบมานำเสนอเมนูแซ่บๆนัวๆสู่พี่สู่น้องเบิงคือเก่าเหมือนเดิมค่ะเอาเคล็ดลับอาหารการกินทางบ้านเปิงบ้านมาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าเหมือนเดิมเอาอาหารง่ายๆอาหารที่เจ๊แววมากินมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิงเพื่อพี่เพื่อน้องอยากเฮ็ดกินแบบเจ๊แววเนาะพี่น้องค่ะแบ่งปันความอร่อยอร่อยกันเนาะพี่น้องมีผู้ใดมากินต้มเส้นโครงไก่ค่ะไก่คือจังเจ๊แววบ่ค่ะพี่น้องค่ะคันฝนตกมืดครึ้มจักหน่อยบรรยากาศได้เป็นตาซดน้ำมันฮ้อนเฮ็ดรสค่ะพี่น้องจัดเต็มคาราเบลเลยค่ะมื้อนี้สิพาพี่มาท่องเอาสูตรง่ายๆมาฝากตอนพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมค่ะต้มเส้นโบราณต้มเส้นสูตรบ้านเจ๊แววนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดง่ายๆเติมน้ำเคิงหม้อค่ะพี่น้องค่ะน้ำเปล่านี่ล่ะเจ๊แววกะสิใส่ซีอิ๊วดำซ้อนหนึ่งซีอิ๊วขาวสองซ้อนซอสฝาเขียวสองซ้อนน้ำตาลปี๊บสองซ้อนซอสหอยสองซ้อนนะคะพี่น้องคะแล้วก็ใส่ผงนัวพร้อมผงนัวลงไปเล็กน้อยพี่น้องคะแล้วก็ตามด้วยผงฟ้าไถซ้อนหนึ่งค่ะเกลือเล็กน้อยพี่น้องคะใส่ลงไปในหม้อเลยเอาขึ้นตั้งเตาไปต้มใส่โครงไก่เนาะพี่น้องคะต้มประมาณสามสิบนาทีพี่น้องเปิดฝาหอมหุยหุยพี่น้องคะนัวขุ่นอัวรัวเปื่อยดีดีหลังจากที่เฮาต้มสามสิบนาทีเรียบร้อยแล้วเจ๊แววสิใส่ขาไก่หรือตีนไก่พร้อมเนาะมื้อนี้คันผู้ใดอยากใส่เอ็นข้อไก่ข้อไก่ปีกไก่ใส่ได้เลยพี่น้องอันนั้นก็แซ่บคือกันแซ่บนัวเลิศแมนแตนคือกันค่ะต้มสามสิบนาทีเรียบร้อยแล้วเจ๊แววก็ใส่ขาไก่เทลงไปค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้าเนาะต้มต่ออีกสามสิบนาทีเนาะพี่น้องค่ะต้มบ่ต้องปิดฝาเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าขาไก่เฮาสิเปื่อยค่ะพี่น้องค่ะและก็อีกอย่างบ้านใดมักเลือดก็ใส่เลือดไก่ก็ได้ค่ะแต่ว่ามื้อนี้เจ๊แววบ่ได้มักบ่ได้ชอบเนาะก็เลยบ่ได้ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะต้มเส้นโบราณขาดบ่ได้คือกระเทียมเจียวค่ะพี่น้องทีเด็ดต้มเส้นสิแซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับกระเทียมเจียวเนาะตำกระเทียมดีๆแล้วเอาไปเจียวค่ะพี่น้องค่ะเจียวให้มันหอมหุยหุยเพื่อว่าเฮาสิได้โรยหน้าเนาะพี่น้องค่ะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องเอาขึ้นตั้งเตาแล้วก็ใส่เส้นค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ต้มต่อจนว่าเส้นมันสุกเนาะเจ๊แววใส่ลูกชิ้นเนื้อเนาะมื้อนี้อยากกินลูกชิ้นเนื้อแซ่บๆลำๆค่ะพี่น้องค่ะคันผู้ใดอยากใส่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ็นใส่ได้เลยค่ะแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบมักอันใดใส่อันนั้นค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อพี่น้องมากินมาซิมมาแซ่บต้มเส้นโครงไก่ของเจ๊แววเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะสดร้อนๆโครงไก่เปื่อยๆค่ะไก่เปื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องมาค่ะ
โครงไก่เด้ง